J.LEAGUE 1นะครับเกมนี้เป็นเกมนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลเป็นการพบกันระหว่างฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านพบกับคาชิวะเรโซนะครับเอาครับมาดูเกมกันนะครับซัปโปโรในชุดแดงดำ คราวนี้จังหวะนี้นี่มีล้มลงไปแต่ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรเกมเดินต่อบอลมาถึงชนาธิปมาหาบอลจี้เข้าไปชนาธิปไหลบอลต่อให้มิลานตูซิชยิงลูกนี้ 1-0 เลยครับโอ้โหจังหวะแอสซิสต์ของชนาธิปครับแล้วก็จบด้วยมิลานตูซิชประตูแรกของเขาในซีซั่นนี้ คู่นี้นี่มีจังหวะแรกของเกมนะครับที่ให้ หลังจากได้ประตูนำนี่ก็เกมก็ดูเงียบๆเอาครับชนาธิปเกี่ยวติด ชนาธิปหยอดลูกนี้ให้โอกาชิวะแล้วก็ลูกนี้ยิง 2-0 โอ้โห2แอสซิสต์ของชนาธิปเลยครับให้กับ 2-0 หน้าของทีมนะครับ
โอ้โห ได้ประตูที่2นะครับจากโอกาชิวะครับโอกาชิวะเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วสูงอยู่แล้วครับนี่ครับบอลยาวจากชนาธิปครับทะลุมาลูกนี้ข้ามหัวแนวรับมาแล้วเป็นโอกาชิวะเนี่ย
บอลขึ้นหน้ามาตวัดครับมาทิวุฒให้มาคริสเตียโนยิงฉลับโอ้โห1-2ครับคาชิวะเลโซไล่ตามมาแล้วครับจากทางคริสเตียโน
นี่ครับจับ1จังหวะนะครับไม่จับครับก้มกดลูกนี้แล้วบอลไปฉลับชุนตะทานากะเสาแรกตรงนั้นครับ
โคมาอีออกมาขวาสวยโอกาชิวะเปิดเข้ามาชนาธิปแต่งให้มาคาเนโกะแล้วก็มิลานตูสิตประตูที่2ของเขาโอ้โหในเกมนี้และใน J.LEAGUE ในนัดเดียวเลยนะครับมิลานตูสิต
ซัปโปโรครับ นี่ครับโอกาชิวะชนาธิปคาเนโกะและมิลานทูสิตครับโอ้โห ก็ส่งทาคุมะอาราโนะมีหมายเลข28เรียวตะอาโอกินะครับ